เขาค้อมีหมอก แต่ใจพี่ไม่หลอกนะ เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปล่าหมอกกันที่เขาค้อในฤดูฝนกัน
Tell me why she's got me in the red zone. Got me in the friend zone. Tell me why she's
อือหือ โอ้โห ตอนนี้ฝนตกหนักเลยกลายเป็นผู้ประสบภัยซะแล้ว เสียงฝนน่ะ เสียงมันดังกลบทุกอย่าง จนบางทีหัวใจเราอ่ะก็เงียบไปเอง คนส่วนใหญ่ไม่ชอบฤดูฝน แต่สำหรับเราอ่ะ มันคือช่วงเวลาที่ธรรมชาติที่สวยที่สุด หมอกอ่ะ มันหนา ฟ้ามันเทา แต่ใครว่ามันเศร้า บางที มันแค่บังคับให้เราช้าลง แล้วมองอะไรที่เราเคยมองข้ามไป แล้วก็ช่วงเที่ยงนะครับ มากินที่ร้านตักมอนะครับ ที่เขาค้อนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับ ผักสดๆนะครับ จากสวนยกมาเต็มโต๊ะ ทั้งผักทั้งแกงนะครับ หวานกรอบธรรมชาติ ต้มยำนะครับ ก็รสจัดจ้านนะครับ สดร้อนๆ คลายหนาวกำลังดีเลยนะ
อ้าวยังไม่ได้สองจานเหรอ
สองหัวเลย ลองหก
น่าจะได้หัวหนึ่งเลย
โอ้เยอะมาก แล้วก็ยังมีปลาทอดนะครับ กรอบนอกนุ่มในกินคู่กับน้ำจิ้มคือฟินสุดๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ กินไปนะครับ ชมบรรยากาศดีๆไปนะครับผม อิ่มท้องอิ่มใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านมานะครับ ก็ลองแวะมาชิมกันได้นะ เฮ้ยจิ๊บ เฮ้ยจิ๊บ เฮ้ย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  ก็หลังจากที่เราทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปพีโนลา เต้นะ ครับ
Like a kettle, then we pouring in. Sleeping with the cousin of that we ain't snoring in. Had a, had a lot of memories that made me be another person forming, had to be a different breed. Tell me what a man is when you've been up in the street. Back against the wall, living at the Red Sea. Right. Give me space like the women do my teeth. I got a dark side that you don't wanna see. Gotta dance all night, shaking sin off me. Did it a couple times and I'm not trying to repeat. Watch me. Don't backslide with it, moonwalk like M J. Did it, hands up, I repent, get it. Every testimony living gotta be.
ตอนนี้เราอยู่ที่ปีโน่ลาเต้นะครับผมก็อาจจะเป็นคาเฟ่ที่ฮิตฮิตที่หนึ่งนะครับที่เวลาใครมาเขาค้อก็อาจจะต้องแวะมาครับแล้วก็ที่เนี่ยเราไม่ได้มานานแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูสักหน่อยว่าที่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะครับกลับมาเขาค้อครั้งนี้นะครับเรามาแวะกันที่ร้านพีโน่ลาเต้กันอีกครั้งหนึ่งนะบอกเลยว่าคิดถึงนะครับรสชาติของกาแฟเข้มๆนะหอมละมุนนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับยิ่งนั่งจิบไปนะครับชมวิวภูเขาไปสวยๆนะคือโคตรฟินเลยอะที่นี่นะครับเราก็ไม่ได้มานานแล้วนะรอบนี้นะครับมีโรงแรมเปิดขึ้นใหม่นะครับเยอะขึ้นนะแล้วก็ร้านของฝากนะก็มีให้เลือกเยอะขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะนะครับคนที่ชอบประเภทถั่วนะครับก็จะมีถั่วต่างๆนะครับให้เราได้เลือกซื้อกลับบ้านนะครับหรือว่าไปเป็นของฝากกันได้นะ
อันที่แบบแกะแล้วนะเราชอบกินแต่เราชอบแกะเอง
เออ อันนี้แบบว่าลองชิมไงซื้อไปชิมได้
เออ
จากนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันเลยนะครับวันนี้ก็สบายๆนะไม่ได้ไปไหนมากนะครับเดี๋ยวเราวันนี้นะเราจะไปพักกันที่ภูย่าฟ้าใสนะครับ
Tell me why she's got me in a red zone. Got me in a friend zone. Tell me why she's got me in a red zone.
ในส่วนของที่พักนะครับภูย่าฟ้าใสเนี่ยทางขึ้นเขาก็จะชันนิดนึงนะครับแต่ว่ารถทุกคันขึ้นได้ครับไม่มีปัญหานะครับตอนนี้เราอยู่ที่พักได้นะครับวันนี้เราพักกันที่ภูย่าฟ้าใสนะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็มี คนเข้ามาพักเยอะนะครับผมเพราะวันนี้เป็นวันหยุดยาวเนาะทางขึ้นขึ้นมานะครับก็จะแคบนะครับแล้วก็ชันนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องกันดีกว่า อันนี้ก็คือห้องนอนของที่นี่นะครับเราห้องพักกันที่ห้องเบอร์สิบหกนะมีทีวีด้วยก็จะประมาณนี้นะก็มี ครบทุกสิ่งนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็มีน้ำ สองขวด อันนี้เราอยู่ชั้นสองนะก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป กินอาหารเย็นนะครับเพราะว่าเรา สั่งที่โรงแรมมานะครับเป็นชาบูแล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วย อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศที่พักนะครับ เราพักกันที่ภูย่าฟ้าใส แต่ตอนเช้าต้องมาตั้งนั่ง รอไทม์แลปตรงนี้แล้วมั้งเนี่ย แมลงปอบินเต็มเลย
Tell me why she's got me in a red zone. Got me in a friend zone. Tell me why she's got me in a red zone.
แล้วก็หลังจากที่เราทานอาหารเย็นกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับเราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นแต่เช้านะครับไปดูหมอกนะครับว่าจะมีหมอกไหมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงนะครับ โอ้ตรงนี้มีหมอก คือเมื่อเช้าเนี่ยเราตื่นมาประมาณตีห้ากว่าๆนะแล้วก็ เมฆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หมอกตรงที่พักเนี่ยไม่มีนะ โอ้แต่ตรงนู้นมีเพราะเมื่อคืนเนี่ยคิดว่าฝนน่าจะตกนะแต่ว่าดันไม่ตกนะฝนไม่ตกนะครับถ้าตกเนี่ยคืนนี้ตรงนี้น่าจะมีหมอกแบบเต็มเลย แล้วก็เดี๋ยวเช้านี้นะครับเดี๋ยวเราไป กินอาหารเช้ากันก่อนนะครับเพราะที่นี่เขามีอาหารเช้าด้วย ก็เดี๋ยวนะครับหลังจากที่เรานะครับเก็บกระเป๋ากันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อนะครับที่พระตำหนักเขาค้อนะ พระตำหนักเขาค้อนะครับสิ่งที่ห้ามพลาดนะครับคือการมาเดินเล่นท่ามกลางป่าสนนะครับที่สูงเรียงรายมองไปทางไหนเนี่ยก็สวยนะครับได้ฟีลเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
Take a chance and roll the dice. A brand new, I wanna feel brand new. A brand new, I wanna feel brand new. You've got your dreams, I've got my dreams together.
ตรงต้นสนเนี่ยครับมันมุมไหนก็ถ่ายสวยไปหมดเลยนะให้มากัน สักช่วงเช้าๆครับผมก็แสงกำลังดีนะครับก็ไม่ร้อนมากแล้วก็อากาศเนี่ยเย็นสบายๆนะ ข้างบนก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ย ทางขึ้นตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะขึ้นไปบนเขาตรงเนี้ยนะเพื่อไปชมวิวได้นะครับก็อาจจะใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับในการเดิน แต่เราไม่ได้เดินนะเพราะเราวันนี้เรามาแค่มาชมเฉยๆที่นี่ก็จะมี ร้านกาแฟด้วยนะ นี่ ก็เดี๋ยวต่อไปนะเราจะขึ้นไปที่จุดสูงสุดของเขาค้อนะครับนั่นคืออนุสรณ์สถานนะครับผมที่ด้านบนนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาบนอนุสรณ์สถานนะครับผู้เสียสละนะครับที่เขาค้อนะ แล้วก็จุดแรกที่เราจะมานะครับเราจะมากันที่ตัวพิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น พระบรมรูปนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ป่ะเราไปเข้าดีกว่า ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์อาวุธเขาค้อนะครับก็จะเสียค่าเข้านะครับคนละสิบบาท ที่นี่นะครับก็จะเล่าเรื่องเหตุการณ์การต่อสู้ในอดีตนะครับผ่านภาพถ่ายเอกสารนะครับรวมถึงอายุยุทโธปกรณ์จริงๆนะครับที่ถูกเก็บรักษาไว้ที่นี่นะทำให้เราเนี่ยได้เห็นความยากลำบากนะครับและการเสียสละของผู้คนในยุคนั้นอย่างใกล้ชิดเลยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มาแล้วได้ทั้งความรู้และยังได้ระลึกถึงความกล้าหาญของวีรชนเขาค้อด้วย
มีลาเบลไหมแบบว่าเลื่อนตรงนี้ไง
เออก็เรื่องไอ้นี่องศาไง
ไหนอะ
เหล็กหนามากไม่จับนี่เลย
โหเออว่ะ
อันนี้เป็นฮอ ฮอแมลงปอ เด็กๆเรียกว่าฮอแมลงปอ นี่เป็นฮอตรวจการนะครับนั่งได้สองคน อินทรีกลืนช้าง นี่ครับ นี่ฐานยิฐานยิงปืนใหญ่ อันนี้ปืนใหญ่ วิถีโค้งนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร นี่ ปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร อันนี้ฮอสิบสามที่นั่งใช้งานทั่วๆไป โอ้
เธอดูอันนี้เนี่ย ดูดิดูปืนอันนี้ดิ
ฮะ อันนี้พญาตานี
ปืนใหญ่ กลางกระสุนวิถีโค้ง
อันนี้ปืนใหญ่กลาง กระสุนวิถีโค้งขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร
บึ้มอ่ะ
นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร
ยอด สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้คือบังเกอร์เข้าไปหลบ
ใช่
โหดูฉุน เข้าไปดูดิ
ไม่ไม่มัน
มันเปียก
เปียกเปียกนี่
น้ำมันมีน้ำ ลองดูฉุนดิ
อืม
ฉุน
อันนี้เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น ที่เขาค้อ
สมรภูมิเขาค้อ เขาค้อเป็นชื่อเรียกรวมของทิวเขาน้อยใหญ่ต่างๆของเทือกเขาเพชรบูรณ์ในเขตอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเหตุผลที่เรียกว่าเขาค้อเพราะว่า
อุ๊ยอันนี้คือบังเกอร์ข้างใน เฮ้ยตกใจเลย นี่พลวิทยุ เจ้าหน้าที่คำนวณเจ้าหน้าที่แผนที่ เจ้าหน้าที่หลักฐาน อันนี้ก็เป็นประมาณฐานปฏิบัติการนะครับฐานคำสั่ง
อะไรเนี่ยไส้อะไร
ไส้มันค่ะ มันม่วง
มันม่วง
มันม่วงข้าวเหนียวดำ
อ๋อเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำลืมผัว มันม่วง
มันมันลืมผัว
อ๋อ ข้าวเหนียว
แล้วหนูกินแล้วหนูจะลืมผัวไหม
ข้าวเหนียวไอ้ ก็เวลาเวลามาที่นี่ไงเขาต้องกินอะไรนะ
มัน
ไอ้ข้าวที่เป็นลืมผัว
อ๋อ เอาสี่อันค่ะ อันเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ อันละห้าบาท
ห้าบาท
อันแล้วไข่ด้วยเอาไข่ ไข่ปิ้งเนี่ย
ค่ะ ชิมก่อนค่ะเป็นมะขามแช่อิ่มค่ะ
อ๋อ มะขามไง
มาชิมมะขามก่อน
ค่ะใหม่ๆค่ะที่นี่
อืมอร่อยอืมอร่อยสองเป็นวันอืมล้มนะลูกหัวทิ่มนะลูกนะ บอกแล้วไม่ฟัง ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะ แบบถ้าเกิดเรา
อืม
เราแช่อิ่มตัวแล้วมันมันจะไม่เป็นฟองมันจะไม่นั่นเป็นแต่ว่าแบบเขา
แต่อันนี้แกะเปลือกแล้วไอ้แกะเม็ดแล้ว
ค่ะ แกะเม็ดแล้วอันนี้เก็บได้เป็นปีค่ะ
นี่ไงจะเป็นสีอย่างนี้นะ
ฮะ
อืม
อ๋อสีม่วงม่วงอุ้ยร้อนร้อนร้อนควันควัน
โอ้ ร้อนร้อนร้อนควันออกเลยอ่ะกินอ่ะอืมอืมหอมมากเลยอ่ะ หอมนะพี่เอาไปย่างหอมเนาะ
Fed up of feeling so downhearted, moaning every day about life. I wanna finish up everything I started, take a chance and roll the dice.
แล้วตอนนี้นะครับเราขึ้นมาถึงจุดด้านบนนะครับจุดสูงสุดของเขาค้อนะครับที่นี่ก็คืออนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อนะครับหรือก็คือฐานกรุงเทพนะครับเดิมทีที่เนี่ยเคยเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารนะใช้สำหรับควบคุมยุทธการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับในช่วงปี สองห้าสองศูนย์ กว่าๆนะครับถือเป็นฐานที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องพื้นที่เขาค้อเอาไว้ปัจจุบันเนี่ยถูกจัดทำเป็นส่วนหนึ่งของอนุสรณ์สถานนะครับให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้และระลึกถึงการเสียสละของทหารนะครับและประชาชนในยุคนั้นนะครับในส่วนของตัวอนุสรณ์สถานนะครับก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับนั่นหมายถึงว่ามีทั้งทหารนะครับประชาชนนะครับและตำรวจนะครับร่วมมือร่วมใจกันนะครับในการสู้รบในครั้งนั้นเนี่ยเข้าในบังเกอร์ ไม่ใช่อันนี้เขาไว้ยิงครับ นี่ โหเย็นเลยครับมาในนี้
กุหลาบสวยมากเลยเลย นี่ น้องเขาปลูกสวยมากดูดิ
อ่าอากาศมันเย็นไง
อืมแล้วมันก็ หอมด้วยอ่ะ
You've got your dreams, I've got my dreams. Together we're so clever, everything can be redeemed. I've got my dreams,
และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาดนะครับ เมื่อมาที่เขาค้อนะครับ ก็คือทุ่งกังหันลมนะครับ ที่เนี่ยมีทุ่งหญ้านะครับ กว้างใหญ่นะครับรายล้อมด้วยกังหันลมที่สูงนะครับตั้งงานนะ มองแล้วอลังการมากๆเลย
brand new.
เรามากินข้าวกันที่ร้านนี้นะครับ เออกะเพราดีกว่า นี่เมนูอาหาร
You've got your dreams, I've got my dreams. Together we're so clever, everything can be redeemed. I've got my dreams, you've got your dreams. Together is whatever, and everything it seems brand new. Oh, brand new. Well, everything is brand new. Oh, brand new.
อะไร
แบบที่จอง
อ๋อ
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
เออเห็นไหม
ไปได้
ไม่มันจะพอดีนะไหลเลยฮะ
เอวว่าไงดอก
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีนะคะ ลองชิมดูได้ค่ะลูก
อะไร
ลองชิมดูได้ค่ะบ๊วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรามากันที่น้ำตกศรีดิษฐ์นะครับผมดินแดนแห่งประวัติศาสตร์เราไปดู ด้านในกันนะครับ เข้ามาแล้วก็เจอ อาขายของฝากนะครับ เป็นพวกชุดนะครับ แล้วก็มีพวกอาหารตามสั่งนะครับ ร้านไก่ย่างนะ นี่ถ้าใครยังไม่ได้ทานข้าวมาก็ที่นี่เขามีนะครับ ใช่ ชุดแบบเดียวกันเลย
เออไม่เสียงต่าง
เออแต่อุ้ยที่นี่ก็มีซุ้มเนี่ย ซุ้มต้นไม้เห็นไหมเนี่ย
โหต้นไม้ด่าง
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ต้นไม้ด่าง โอ้ยได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันต้องเข้าไปดูก่อน นี่ไงนี่ไงน้ำอยู่ตรงนั้น เรามาเขาค้อเนี่ยหลายรอบนะแต่ว่าเออไม่เคยมา ตรงนี้สักทีนึงครับก็จริงๆก็ไม่รู้เลยนะว่าว่ามันมีน้ำตกด้วย อ๋อที่นี่มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะ แต่เราน่าจะไม่ได้ไป อุ้ย นี่ บ้านผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ด้วยมีที่นี่ก็มีที่นี่ก็มีใช่ นี่ก็มาแล้วครับน้ำตกศรีดิษฐ์นี่อยู่ข้างหน้าเราแล้ว โอ้น้ำ อ๋อที่เขาเล่นน้ำกัน ด้านบนนี่คือ เป็นน้ำที่อยู่ทางด้านบนนะครับแล้วก็มันก็จะไหลตกลงมาตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างได้นะ เมื่อกี้ดูป้ายนะครับมันก็จะทางนี้ทางที่เราจะไปน้ำตกนะแล้วก็เขาจะมีบ้านของผกคด้วยนะครับในนี้ มันจะเหมือนกับที่เราไปตรงที่มันมีเมเปิลแดงนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้น่าจะเป็นตัว ที่
ผลิตน้ำ
เอ่อตัวที่วิทน้ำนะ เนี่ย
ผลิตน้ำแต่ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว
นี่ใช้ไม่ได้เลยไงนี่ไงมันก็จะไหลลงตรงนี้
ลงไม่ได้
ไปดูบ้านนี้ อันนี้ก็เป็นบ้านของผกคนะครับ อันนี้พี่ๆเขาน่าจะกำลังซ่อมอยู่นะ อยู่ในโค้งซุ้มไผ่สวยเลย ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำตกกันต่อนะครับอันนี้เขาไม่ให้ลงเล่นน้ำนะเพราะว่าน้ำค่อนข้างแรงแล้วก็อันตรายนะครับ
ลงเล่นน้ำเด็ดขาดนะ แต่ถ้าน้ำเยอะน่าจะสวย
อืม มันเล่นไม่ได้อยู่แล้วไง
You've got your dreams, I've got my dreams. Together we're so clever, everything can be redeemed. I've got my dreams, you've got your dreams. Together is whatever and everything it seems brand new.
ก็เรียบร้อยครับเราไปดูน้ำตกมาแล้วนะก็เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกันแล้วนะครับ
ชื่อที่พัก อะไรนะ
ที่พักชื่ออะไรนะ
ลุงบุญลุงบุญแคมป์
เป็นโดมเป็นลักษณะของโดม
ใช่โดม
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อ่าตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับอันนี้เราพักเป็นโดมนะห้องเบอร์ บี ศูนย์ สาม นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ดูซิมีอะไรบ้างรู้สึก
ป๊าบอ่า ในห้องครับมีแอร์นะครับเป็นโดมที่แบบว่ามีแอร์นะไม่ร้อน นี่แล้วก็มี โต๊ะตัวเล็กๆนะครับเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ มีทีวีด้วย มีแอร์นะครับ แล้วก็ ที่นอนนะ แบบนี้โอ้มีตู้เย็นด้วยนะ เรียกว่าครบนะครับผม น้ำ
ธรรมดา
อืมห้องน้ำธรรมดา แต่น่าจะมีน้ำอุ่นนะเห็นมีแก๊สอยู่ข้างหลัง อืมมีแก๊สอยู่ข้างหลังเป็นน้ำอุ่นปรับได้ นี่ก็มีโต๊ะนะครับอันนี้เราวางของไว้อยู่ นะแล้วก็มีนี่ อ่างน้ำนะครับ อ่างน้ำด้วย นี่เราอยู่ ชั้น บี นะก็ยกขึ้นมาอีกระดับชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ข้างหน้าถ้าใครอยู่ข้างหน้านะครับก็จะเป็นเห็นเป็นวิวนะครับไม่มีอะไรบังนะ
You've got your dreams, I've got my dreams.
สำหรับทริปนี้นะครับเราจะแบ่งเป็น สอง อี พี นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะครับรอติดตาม อี พี ที่สองนะครับห้ามพลาดเลยนะเพราะว่าเราเนี่ยจะไปในที่ที่เราเนี่ยก็ไม่เคยไปนะครับแล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะ
Oh, brand new.